สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะอยู่กับสวนคุณสุนทรนะครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมทุกท่านครับผมสุนทรบินไทยสงฆ์นะครับผมก็เป็นผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ครับผมอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อันนี้ตำบลอะไรฮะ
เป็นตำบลขอนแก่นครับ
ตำบลขอนแก่นอำเภอเมือง
ตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
ตัวนี้นะครับคือไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะฮะไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเมื่อก่อนเราเข้าใจว่าไม้ที่แพงที่สุดก็คือพยุงไทยนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วก็คือตัวที่แพงกว่าพยุงไทย15เท่าเลยก็คือตัวนี้แล้วมันเป็นพืชเศรษฐกิจมาแรงที่ให้ความหวังชาวบ้านนะครับเป็นความหวังสำหรับชาวบ้านเลยว่า ชาวบ้านเกษตรกรในประเทศไทยตอนนี้มีทางเลือกนะครับมีเงินออมก้อนโตในการที่จะปลูกพืชชนิดอื่นๆอย่างสวนนี้นะครับปลูกกล้วยมีรายได้จากอย่างอื่นแต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นรายได้ เงินออมก้อนโตสำหรับเกษตรกรคล้ายๆเงินเกษียณนะฮะสำหรับ เราไม่ใช่ข้าราชการเราไม่ได้มีเงินเดือนนะครับเราไม่ใช่พนักงานซึ่งมีเงินเดือนมีงานประจำมีอะไรนะครับเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่น่าเห็นใจนะครับเกษตรกรคืออาศัยฝนฟ้าอากาศอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ความมั่นคงอย่างหนึ่งก็คือมันมีเงินออมก้อนโตสำหรับไม้ชนิดนี้ซึ่งสามารถที่จะขายในตลาดจีนได้ราคาแพงกว่าพยุงไทย15เท่าเลยนะครับพยุงไทยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันแพงขนาดไหนเห็นออกตามข่าว คุณสุนทรเห็นไหมครับออกตามข่าวนี่ก็คือเต็มกระบะหลังรถเนี่ย 2-3 ล้านบาท
ครับ ครับ
อันนี้ออกข่าวกันบ่อยมากนะครับลักลอบตัดไม้พยุงไทยแล้วก็ส่งข้ามแม่น้ำโขงข้ามไปลาวไปเวียดนามสุดท้ายก็ไปจีนเหมือนเดิม แต่ตัวนี้นะครับมันจะเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับสำหรับเกษตรกรไทยคือไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่าพยุงถูกกฎหมายนะครับพยุงถูกกฎหมายก็คือคุณไม่ต้องลักลอบอีกต่อไป ไม่ต้องลักลอบตัดนะครับไม่ต้องลักลอบปลูกไม่ต้องลักลอบขนย้ายอะไรทุกอย่าง ตัวนี้สามารถที่จะปลูกเป็นรายได้หลักให้กับเกษตรกรในประเทศไทยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณยังสามารถปลูกตัวนี้เสริมเป็นรายได้เขาเรียกว่าเป็นเงินเก็บเงินออมก้อนโตในระยะยาว10 ปีผ่านไป นะครับมูลค่าไร่ละหลักล้านบาทนะครับไร่ละหลักล้านบาทก็คือไร่หนึ่งจะปลูกประมาณ100ต้น4 คูณ 4 เมตรนะครับอันนี้คือระยะที่ปลูกเนี่ยคือ4 คูณ 4ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
4 คูณ 4 เมตรก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะฮะ4 คูณ 4 เมตรท่านเห็นไหมครับความสูงน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 6-7 เมตรนะครับ 6-7 เมตรเนี่ยไม่ธรรมดานะคือสูงมากนะครับ 6-7 เมตรประมาณนี้เลยแล้วก็ ส่วนที่จะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เนี่ยอยู่ที่3เมตรแรกเนี่ยมันจะมีแก่นและแก่นมันจะเยอะมากนะครับสำหรับไม้ชนิดนี้แก่นของเขาเนี่ยนะครับมูลค่าในตลาดจีนเนี่ยแพงจริงๆนะครับแต่สำหรับในประเทศไทยเนี่ยเราตีต่ำไว้ก่อนนะฮะในประเทศจีนราคาต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทในประเทศจีน ต้นละเนี่ยครับในประเทศจีนคือแพงมากแต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยเกษตรกรนะฮะเราตีต่ำไว้ก่อนเลยก็คือต้นละ 10,000 บาทนะครับก็คิดจากราคาขั้นต่ำที่ หงมู่ไทยแลนด์เนี่ยได้ประกันราคาไว้นะครับขั้นต่ำก็คือกิโลละ500 ถึง 5,000 บาทคราวนี้กิโลละ500 บาทเนี่ย10 ปีผ่านไปมันจะได้ประมาณ20 กิโลต่อต้นแก่นไม้นะครับเราไม่ได้พูดถึงไม้ทั้งลำนะเพราะว่าส่วนที่ขายได้คือแก่นไม้ข้างใน ต้นละ20 กิโลนะครับ20 กิโลคูณ500เข้าไปนะครับราคา500 บาทนี่คือเป็นราคาของพยุงไทยเพราะเราตีจากราคาพยุงไทยทั้งๆที่ไม้ชนิดนี้มันแพงกว่าพยุงไทยแน่นอน แต่เราตีต่ำไว้ก่อนนะครับต้นละ 10,000 บาท100 ต้นต่อไร่ก็ตกที่ประมาณ1 ล้านบาท1 ล้านบาทเป็นรายได้ของเกษตรกรนะครับถ้าสมมติว่าเราปลูก10 ไร่ก็คือ10 ล้านบาทผมถามว่าปลูกพืชชนิดไหนบ้างนะครับในประเทศไทยที่มีอยู่ตอนนี้ทำนาได้หรือเปล่า10 ไร่เนี่ย10 ไร่ใน10 ปีนะครับเก็บเงินให้ได้10 ล้านบาทจะได้หรือเปล่าข้าวนะครับยางพาราปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลังอ้อยที่เคยทำมานะครับเกษตรกรในประเทศไทยที่เคยทำกันมาเนี่ย ปลูกมาแล้ว10 ไร่เนี่ยใช้เวลา10 ปี ในพื้นที่10 ไร่แม้แต่ยูคาลิปตัสแม้แต่พืชเศรษฐกิจที่เราเคยปลูกกันมาเนี่ยไม่เคยได้นะครับเกษตรกรไม่เคยเก็บตังค์ได้ถึง10 ล้านเลย แต่สำหรับไม้ชนิดนี้ คือเราปลูกมาดูแลรักษาติดดีแบบนี้ปุ๊บปล่อยได้เลยปล่อยได้เลยพอปล่อยปุ๊บ ตัวนี้อายุ2 ปีแล้วใช่ไหมฮะ
2 ปี 2 เดือนฮะ 2 ปี 2 เดือนครับ
2 ปี 2 เดือนเห็นไหมครับท่านผู้ชม2 ปี 2 เดือนได้ขนาดนี้ คุณสุนทรก็จะเหลือเวลาอยู่7 ปีกับอีก10 เดือน7 ปี 10 เดือนนี่ไม่นานนะครับเพราะ2 ปี 2 เดือนรู้สึกว่าแป๊บเดียวหายใจแป๊บเดียว2 ปี 2 เดือนมาละ แล้วก็เหลือเวลา7 ปี 10 เดือนนะครับไม่นานเลยนับถอยหลังไปเรื่อยๆคุณสุนทรเหลือเวลา7 ปี 10 เดือนเนี่ยสามารถขุดขายได้ละ แล้วมูลค่าไร่ละ1 ล้านบาทอันนี้คุณสุนทรปลูกไปกี่ต้นกี่ไร่ก็คูณกันไปเลยครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกษตรกรไทยยังไม่รู้นะฮะแล้วควรจะรู้ด้วยนะครับว่ามันมีพืชเศรษฐกิจที่สามารถที่จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับเกษตรกรเราไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว เราปลูกพืชรวมๆหลากหลายชนิด สิ่งที่เราเคยทำมานะครับอาชีพไหนที่ใครเคยทำมาทำไปเหมือนเดิมนะครับแม้แต่ มนุษย์เงินเดือนนะครับหรือว่าข้าราชการหรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานทั่วๆไปพนักงานบริษัท เราทำอาชีพหลักอยู่แล้วแต่ตัวนี้ก็คือไปปลูกไว้ในพื้นที่เป็นอาชีพเสริมนะฮะเป็น ตัวที่จะสร้างรายได้ก้อนโตมหาศาลอยู่ๆบุ้มมาเลย5 ล้าน 10 ล้านบาทอย่างเงี้ยนะฮะอย่างน้อยๆไร่ละ1 ล้านบาทเราปลูกสักคนละ1ไร่มันก็ยังมีเงินเก็บนะครับเงินออมไว้แล้วยิ่งนานนานกว่า10 ปี15 ปีมูลค่านี่2 เท่านะฮะ2 เท่าอาจจะเป็น2 ล้าน 3 ล้านต่อไร่อันนั้นก็ว่ากันไป ตัวนี้นะครับคุณสุนทรผมอยากทราบว่า ตัวนี้ปลูกยากไหมครับตั้งแต่ปลูกมาเลย
ต้องบอกว่าปลูกง่ายมากนะครับเป็นคนที่ไม่เคยปลูกต้นไม้ไม่เคยทำการเกษตรแต่ปลูกต้นเนี้ยเป็น
อ๋อไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องการเกษตรมา
ไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องการเกษตรแต่
ครับ
รู้สึกว่าชอบมัน
ครับผม
ก็เลยปลูกเลยก็ปลูกตามความรู้ตัวเองก็ปลูกก็ติดเลยนะครับก็ติดเลยยก
ติดเลยก็ไม่ได้มีอะไรนักหนาถามว่าอัตราการรอดเยอะไหมฮะตายเยอะไหม
ใช่ครับ โอ้แทบไม่ตายครับของผมฮะแทบไม่ตายเลย
อ๋อ
ครับ
มีหลักการอะไรบ้างครับง่ายๆอ่ะก็คือที่ดูแลมาเนี่ยให้โตให้ใหญ่ขนาดนี้ได้อ่ะหลักการที่แนะนำเกษตรกร
หลักการเลยแรกๆก็คือตอนแรกก็คือเราปลูกแรกๆก็คือเราแค่ดูแลให้มันติดก่อนนะครับแรกๆดูแลให้มันติดพอต้นมันติดเสร็จปั๊บแล้วมันจะเริ่มมีการแตกกิ่งแตกยอดอะไรต่างๆออกมานะฮะ
ครับ ครับมันจะแตกกิ่งแขนงด้านข้าง
ใช่ครับแตกแขนงก็คือผมจะมีการตัดกิ่งพวกกิ่งเล็กๆนะฮะที่เป็นกิ่งแขนงตัดทิ้งเลยนะครับตัดทิ้งเสร็จปั๊บก็
ครับ
เอาใช้เชือกฟางมัดลำต้นนะครับให้มันติดกับไอ้ไม้ดามนะครับเพื่อให้ลำต้นมันตรง
อ๋อตัวนี้คือต้องมีการดามไม้นานไหมครับ
ดามไม้ครับ ผมใช้ไอ้ต้นเนี้ยอย่างยกตัวอย่างต้นนี้ประมาณปีหนึ่งครับ
อ๋อดาม1 ปีจบเลย
1 ปีจบปั๊บเอาทิ้งเลยเสร็จปั๊บ
อ๋อแล้วเขาก็จะสามารถยืนต้นได้ตัวเอง
มันยืนต้นใช่ครับยืนต้นเองได้
อันนี้คือรอดละ
รอดแล้วครับอันนี้ปล่อย
รอดแล้วแล้วก็ปล่อยละ
ครับแทบไม่ได้ทำอะไรมาแล้วฮะดูแลแค่วัชพืชแค่นั้นเองข้างล่างแค่นั้นเอง
อ๋อ หลักการง่ายๆเลยก็คือวัชพืชเนี่ย
นะครับ ครับ
ต้องดูแลตลอดไหม
ก็ ถ้าโตขนาดจริงๆก็เราดูแลก็ช่วยมันก็จะดีเพราะว่า
ครับ
ถ้ามันมีวัชพืชมันก็จะแย่งอาหารมันนะฮะมันก็จะทำให้ความสมบูรณ์อะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะ
อ๋อครับผม
ไม่เต็มที่นะฮะ
ครับครับแล้วเรื่องการให้ปุ๋ยฮะปุ๋ยอะไรประมาณไหนมั่ง
ปุ๋ยผมให้ปุ๋ยสูตรเสมอครับ15 15 15หรือ16 16 16 นะฮะก็ประมาณสัก
ครับผม
3-4 เดือนครั้งนะปีหนึ่ง 2-3 ครั้งแค่นั้นนะฮะแค่ประมาณนั้น
ก็ตามที่บริษัทหงมู่ได้แนะนำไปทั้งนั้นเลยที่กล่าวมาแล้วเนี่ยทั้งนั้นเลยแล้วก็ระยะที่เหมาะสมที่สุดคือ4
ใช่ครับ
คูณ 4 เมตรแบบนี้เพราะว่าเราต้องการให้ต้นเนี่ย10
คูณ 4
ปีมันสามารถขุดขายได้จริงไม่ใช่ว่าถ้าปลูกทีๆนะฮะปลูกทีๆ บางท่านนะเกษตรกรหลายๆที่ปลูกทีๆไปตอนนี้ต้นมันเบียดกันตั้งแต่2 ปี 3 ปีแรกนี่คือเบียดกันละ แล้วกว่ามันจะโตขึ้นไปอีกนี่คือลำบากแล้วนะฮะแต่สำหรับท่านที่ปลูก4 คูณ 4 เมตรนี่มั่นใจได้เลยเพราะว่าเรานำหลักการนี้นะครับมาจาก คนที่ปลูกจริงที่ประเทศจีนนะครับสวนที่ปลูกจริงจนเขาสามารถขุดขายได้จริงในประเทศจีนในประเทศเวียดนาม เราก็ไปดูจากคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับว่าระยะไหนเหมาะสมที่สุด แล้ววิธีการดูแลรักษาทุกอย่างเนี่ยหงมู่ก็ได้มาจากจีนแล้วก็เวียดนาม ส่วนของเรื่องวัชพืชเนี่ยจำเป็นนะครับสำหรับสวนไหนที่ดูแลวัชพืชดีจะโตเร็วแบบนี้เมื่อกี้ผมเห็นแอบเห็นข้างทางที่เราผ่านเข้ามา ในหมู่บ้านนี้มีคนปลูกเยอะมาก
ต้องบอกว่าเยอะมากครับหมู่บ้านนี้
เยอะเยอะมาก
เยอะมากเลยครับ ถ้าจริงๆไม่ได้นับแต่ผมว่า แทบจะทุก แทบจะทุกหลังคาเรือนนะฮะ
แทบจะทุกหลังคาเรือนเลย
5ต้น 10ต้นมีกันแทบทุกคน
อ๋อครับ
ครับ
แล้วมีแนวโน้มว่าเขาจะปลูกเพิ่มไหมฮะคนที่ปลูกไปแล้วเนี่ย
มีแนวโน้มครับเพราะว่าเขาเริ่มเห็นแล้วว่ามันโตเร็วแล้วมันก็ไม่ได้ว่าดูแลไปตลอด
มันโตเร็วนะ ครับ
เราก็ปลูกเสร็จปั๊บเราก็ไปทำงานของเราไปเราก็ไปทำหน้าที่ของเราไปต้นไม้ก็โตไปตามธรรมชาติ
ครับ คือพูดง่ายๆเงินมันงอกออกมาเองละ
นั้น ใช่ครับ
ถ้ามันติดปุ๊บแบบนี้นะปล่อยเรียบร้อยปุ๊บมันจะกลายเป็นเงินงอกออกมาเองทุกวันทุกวันเหมือนกับเราเอาเงินฝากธนาคารไว้แล้วดอกเบี้ยมัน10เท่าอ่ะ10เท่าทุกวันน่ะมันจะโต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 ไปนะฮะคือเมื่อกี้ผมได้ฟังนะครับแนวคิดจากคุณสุนทรนะฮะว่า ยูคาก็ปลูกมาแล้ว ยูคาปลูกมา6ปี7ปีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ
ต้นหนึ่งตีเฉลี่ยก็ประมาณ300-400ครับไม่เกินนั้น
300-400สมมุติว่าปลูก10ปีอะ500ได้ไหม
เอาตี500ครับเอา
ตี500 บาทเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าตันละ
ให้ 500ครับ ตันละประมาณ700-800ตอนนี้ครับ
กิโลละ 0.7 บาทก็คือ70สตางค์กิโลกรัมละนะฮะกิโลหนึ่งมันไม่ได้น้อยนะ
ใช่ครับ
กิโลหนึ่ง70สตางค์คราวนี้ ถ้าสมมติว่าปลูกยูคา10ปีเท่ากันอะยูคาปลูก10ปีเท่ากัน ดูแลรักษาก็เหมือนกันเพราะว่ายูคาก็ช่วงแรกก็ต้องดูแลนิดนึงเหมือนกันแต่ถ้าโตแล้วก็คือปล่อย10ปีผ่านไปยูคาได้ต้นละ500แต่ต้นนี้10ปีผ่านไปได้ต้นละหมื่น
ต้นละหมื่น
นี่ก็คือหลักการที่มีมุมมองที่เป็นแบบสำหรับผมนะครับผมมองว่ามุมมองนี้คือดีมากถ้าเราเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดนะฮะให้เกษตรกรทางบ้านเนี่ยเห็นภาพชัดเลยว่ายูคาเราก็ปลูกมาแล้ว ถามว่าปลูกมา ฝั่งนู้นใช่ไหมฮะยูคาที่อันนี้ของคุณสุนทรหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ ไม่ใช่ครับเป็นของญาติ
อ๋อเป็นของญาติฝั่งนู้นแต่ว่าพูดถึงว่าเขาปลูกมา10ปีก็ประมาณนี้
ใช่ ครับ
ถ้า10ปีประมาณนี้นะครับ ให้ดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับ ลอง มองฝั่งนี้นิดนึง นู่นนะฮะต้นยูคาที่ท่านเห็น ต้นยูคานะครับปลูกมา10ปี10ปีก็ได้ประมาณต้นละตีให้เลย 400-500 บาทนะฮะ 400-500 บาทต่อต้นนะแต่ถ้ามันเป็นฮวงหัวลี่นะครับถ้าเป็นไม้พยุงไหหลำหรือเวียดนามฮวงหัวลี่ ตัวนั้นนะครับราคาอยู่ที่ขั้นต่ำ 10,000 บาท คุณจะปลูก ระหว่างคือพูดง่ายๆ ใช้พื้นที่เท่ากันใช้เวลาเท่ากันเหนื่อยเท่ากันแต่ได้ผลตอบแทนเยอะกว่าแล้วก็ควรจะปลูกตัวที่แพงกว่าใช่ไหมฮะเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนะครับมนุษย์เรามีเวลาจำกัด10ปีผ่านไปเนี่ย ถ้าเราปลูกตัวที่แพงเนี่ยเหนื่อยเท่ากันตัวนี้ก็ให้ดูอีกตัวหนึ่ง นี่ก็อีกต้นหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ในสวนเดียวกันเลยเมื่อกี้
ปลูกพร้อมๆปลูกวันเดียวกันแหละฮะพวกนี้
ในสวน อันนี้2ปี2เดือน
2 ปี 2 เดือนครับ
โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตวัดนะฮะว่า
ครับ
การเจริญเติบโตของมันเนี่ยมันจะเจริญเติบโตเร็วโอเคไหมเหมือนในประเทศจีนไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะคือในประเทศจีนนะครับในประเทศจีนในประเทศเวียดนามเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตของมัน1ปี1นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางนะฮะ2ปี2นิ้ว3ปี3นิ้ว4ปี4นิ้วให้ท่านคิดแบบนี้เลยในส่วนของท่านไม่รู้ว่าโตตามปกติหรือเปล่านะครับถ้าช้ากว่านั้นแสดงว่าโตช้ากว่าปกติท่านต้องใส่ปุ๋ยดูแลรักษาอย่างดีละ แต่ถ้าโตกว่านั้นก็คือยิ่งอัดปุ๋ยอัดน้ำนะฮะยิ่งโตโอเคเดี๋ยวเราดูกัน 2 ปี 2 เดือนนะครับควรจะอยู่ที่2 นิ้ว อันนี้โอ้โห3 นิ้วแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะครับอ่ะอย่าบัง นี่นะครับ7 เซนครึ่ง7 เซนครึ่งนะครับ3 นิ้วอันนี้1 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้ว3 นิ้วนะครับท่าน นี่คือท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับว่าเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดนี้นี่โตกว่ามาตรฐานนะครับโตกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นปกติแล้วมันจะได้แค่2 นิ้วแต่ตัวนี้ได้3 นิ้ว3 นิ้วนี่ ที่เราเคยเจาะให้ดูที่น่านนะครับ
ครับ
ตัวนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ3 นิ้ว3 นิ้วอายุ3 ปีตัวนั้นเนี่ยเข้าแก่นเรียบร้อยเลยนะครับ3 ปีเข้าแก่นตัวนี้อาจจะเริ่มแต่ที่จริงๆปีหน้าเนี่ยรับรองว่าเข้าแก่นแน่นอน คือ3 ปีขึ้นไปตัวนี้จะเริ่มเข้าแก่นนะครับมันจะเร็วกว่าพยุงไทยพยุงไทยจะเริ่มเข้าแก่นครั้งแรกเลยปีที่ 8ปีที่8เพิ่งจะเริ่มเข้าแก่น
ปีที่8
นิดๆนะครับนิดๆแต่สำหรับตัวนี้เข้าแก่นปีที่3ปีที่4แก่นใหญ่แล้วนะครับปีที่5ยิ่งใหญ่ แล้วบอกเลยว่า10 ปีผ่านไปเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง ของต้นไม้ชนิดนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง10 นิ้วประมาณนี้นะครับ10 นิ้วโอ้คือใหญ่มากนะครับ10 นิ้วมันโตเร็วนะครับถามคุณสุนทรว่าโตเร็วไหมความรู้สึก
เร็วมาก
เร็วมาก
<laughs> มีความรู้สึก
ขนาดเราไม่ได้ทำการเกษตรอะไรมาเยอะแยะ
ใช่ครับ นี่อย่างปลูกกล้วยปลูกพร้อมกันแล้วนะฮะอันนี้เป็นรุ่น2รุ่น3แล้วนะเนี่ย
ครับ อ๋อกล้วยเนี่ยนะฮะ
ตัวแม่มันได้ทิ้งไปแล้วนะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ครับโตเร็วมากครับ
โตเร็วมากนะครับตอนนี้สูงทะลุกล้วยไปเยอะแล้ว
ครับ ครับอันนี้นี่ตัดยอดนะถ้าไม่ตัดนี่ไปไกลมาก
นี่ ถ้าไม่ตัดยอดนี่จะเหมือนยูคานะฮะ <laughs> สูงไปเรื่อยๆเหมือนยูคา
ครับ ไปไกลมาก ครับ
แล้วมีล้มมีหักมีอะไรบ้างไหมฮะ
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งโพดุลนะฮะเมื่อ2 ปีก่อนฮะพายุโพดุลเข้ามาใช่ครับก็มีต้น2ต้นที่หักไปแต่ก็เนี่ยอย่างต้นเนี้ยหักแล้วก็
อ๋อพายุหนักพายุใหญ่ ครับ
มันก็แตกยอดใหม่เห็นไหมฮะสูงขึ้นไปเท่าเพื่อนแล้ว
อ๋อ ไหนครับตัวนี้คือหักแล้ว
ตัวนี้หักครับ
หักตรงไหนครับ
นี่ ในจุดหัก
อ๋อนี่คือหัก
ครับ
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมข้อดีของ ไม้ฮวงหัวลี่นะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่หักไปแล้ว นี่คือหักเสียหายไปแล้วนะครับจากพายุ นะฮะพายุหักแต่ว่าเขาก็สามารถแตกขึ้นมาถามว่าแบบนี้ขายได้ไหมขายได้ครับ10 ปีผ่านไปเขาจะสมานแผลเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยนะครับเพราะว่าเวลาขายเขาขายแก่นด้านในนี่คือข้อดีของไม้ฮวงหัวลี่นะครับเจริญเติบโตเร็วไม่พอสมานแผลเร็วด้วยบางทีนะฮะ เกษตรกรหลายๆท่านนะครับลูกค้าหลายๆคนที่ซื้อไปปลูกนะครับ ผมแนะนำเลยก็คือมันหักไปอย่างนี้เลยนะถ้าหัก คุณสุนทรอย่าตัดทิ้งไม่ต้องตัดทิ้งถ้าหักแต่ว่ามันยังไม่ขาด เอามาดามไว้เหมือนเดิมเอาไม้ดามไว้แบบเนี้ยแล้วมัดหัวมัดท้ายดามดามดามบอกให้เลยนะครับ2 เดือนสมานแผลเหมือนเดิม
มีต้นหนึ่งฮะ
ครับ
แบบนี้เลยอยู่ยังอยู่ดียังอยู่ดี
เดี๋ยวนี้ยังอยู่ คือสมานแผลเหมือนเดิมโอ้โหขออนุญาตไปดู
ใช่ครับ คือ <coughs> ยังอยู่
นะอันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะฮะให้เกษตรกรทางบ้านได้ดูกัน
ครับ แต่ต้นนี้นี่มันหักเยอะก็เลยจำเป็นต้องก็เลยต้องตัดทิ้ง
อ๋อนี่หักเยอะโอเคเดี๋ยวไปดูต้นนั้นกัน
ครับ
นี่ท่านผู้ชมมาดูฝั่งนี้นะครับ
เป็นปุ่มเลย
นี่เรายังเห็นร่องรอยอยู่เลยนะครับนี่ อันนี้คือดาม เมื่อก่อนหักใช่ไหมฮะ
มันหักเลยครับ หักลงเลย
หักแบบหักกลางตรงนี้เลยแต่ไม่ได้ขาด
ใช่ครับหัก ไม่ขาดครับ
อันนี้คือหักแต่ไม่ขาดนะครับแล้วดามไม้
น่าจะเหลืออยู่ประมาณ1 ส่วน 3 1ส่วนที่มันยังเหลืออยู่
อ๋อแต่ตอนนี้
แต่ก็เลย รู้สึกเสียดายเพราะว่าได้ตัดไป
ครับ
2-3 ต้นแล้วก็เลยมัดไว้
แต่ตอนนี้คือสมานแผล 100% สมานแผล
ครับ
100% ตอนนี้ก็ถือแข็งแรงแล้วนะฮะนี่คือข้อดีของไม้ฮวงหัวลี่นะครับ ถ้าเป็นยูคาผมว่าเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นอย่างอื่นก็เรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยใช่
หมายถึงถ้าหักแบบยังเหลืออยู่เรามาดามก็คงจะสมานแผลยาก
ครับ
แต่ตัวนี้สมานแผลได้รวดเร็วมากนะครับอันนี้คือข้อดีของฮวงหัวลี่อีกอย่างหนึ่งนะ โตเร็วนะครับโตเร็วแล้วก็ มูลค่าเพิ่มสูงนะฮะคุณสุนทรเนี่ยเป็นตัวแทนด้วย
ใช่ครับเป็นตัวแทนด้วยครับ
ที่ดูแลเกษตรกรเขตนี้ของหงมู่นะครับท่านคุณสุนทรนี่ดูแลเกษตรกรแถบอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถ้าเกษตรกรท่านใดที่อยู่ละแวกนี้นะครับสนใจในร้อยเอ็ดสารคามยโสธรใกล้ๆแถวนี้
ใช่ ครับ โซนนี้ครับ
โซนนี้ขอนแก่นก็ได้
ได้ครับ
แล้วก็คุณสุนทรให้คำแนะนำได้
ให้คำแนะนำได้ครับ
คือไม่ใช่ว่าเรื่องขายต้นกล้านะฮะเราพูดถึงเราไม่ได้พูดถึงแบบนั้นเราพูดถึงว่าให้ความรู้ได้สามารถเข้ามาดูงานใกล้ๆพื้นที่ของท่านนะฮะเข้ามาดูของจริงได้ไหม
มาดูของจริงได้จริงๆลูกค้าก็แวะมาดูเรื่อยครับเพราะว่าของเราจะมีในส่วนของทำเพจออนไลน์ด้วยก็คือมีการจัดส่งให้กับลูกค้ามีการให้คำแนะนำบางครั้งลูกค้าก็โทรมาสอบถาม
ขออนุญาต อ๋อมาดูเรื่อยๆอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แวะมาดูที่แปลงนะฮะมีมาเรื่อยๆอยู่
ครับ เพจอะไรฮะชื่อเพจ
ชื่อเพจจะมีอยู่2เพจครับเพจหนึ่งคือพยุงสร้างตัวจำหน่าย9,000ไม้ฮวงหัวลี่
อ๋อครับ
พยุงไหหลำแล้วก็ พยุงฮวงหัวลี่นะครับ
พยุงฮวงหัวลี่
จะมีอยู่2เพจนะครับ
ขอเบอร์โทรด้วยครับผม
เบอร์โทรครับ 0894221173 ครับ
อันนี้คือยินดีให้คำแนะนำลูกค้า
ให้คำแนะนำครับ
ใครก็แล้วแต่ที่สนใจที่อยากจะปลูกเกษตรกรไม่ใช่ลูกค้าไม่ซื้อก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะแต่ขอความรู้หน่อยว่า
ได้ครับ ขอความรู้ได้
จากคนที่ปลูกจริงนะครับผมแนะนำว่าจากคนที่ปลูกจริงคนนี้คือเขาปลูกจริงนะครับเขาถึงจะแนะนำเราได้ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือคุณสุนทรเนี่ยดูแลในเรื่องของเกษตรกรที่ปลูกไปแล้วเนี่ยจะขายที่ไหนอะไรยังไงด้วย
ครับครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของหงมู่นะครับหงมู่เนี่ยเราไม่ได้ส่งเสริมให้ปลูกเรียบร้อยปุ๊บแล้วเราไม่ดูแลเกษตรกรนะครับอย่างตัวนี้เราก็ตามมาดูเพื่ออะไรเพราะว่าเราดูแลเกษตรกรเนี่ยจนถึงขั้นที่ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกนะครับแล้วก็ตัดไม้ขายด้วยนะฮะส่งออกรับซื้อดูแลในเรื่องของการตลาดด้วยส่งไปยังประเทศจีนถึงประเทศจีนเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าทำธุรกิจนี้นะครับเราร่วมกันนะฮะร่วมกันก็คือหงมู่เนี่ยจะโตเคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนะครับเราไม่ได้ไปเฉพาะของเรานะครับขายต้นกล้าแล้วปิดบริษัทหนีไม่เคยมีนะฮะไม่มีแน่นอนเพราะว่า ธุรกิจนี้นะครับเป็นธุรกิจที่สร้างเงินมหาศาลให้กับประเทศไทย ซึ่งเรามองแล้วว่ามันเป็นตัวที่ทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้นะครับ มีรายได้ สามารถส่งไม้ราคาแพงๆเนี่ยไปขายยังประเทศจีน แล้วนำเงินจากประเทศจีนกลับมาให้เกษตรกรในประเทศไทยนะครับ เรานำเงินตราจากต่างประเทศกลับเข้าประเทศไทยช่วยกันนะฮะช่วยกัน ก็วันนี้ขอบคุณคุณสุนทรมากนะครับ ที่กรุณาให้เรามา
ครับ
ถ่ายทำรายการ แล้วก็ รอบหน้าเดี๋ยวเรามาดูใหม่
ครับผมครับยินดีเลยครับ
เราต้องมาติดตามว่าเกษตรกรที่ปลูกแถบนี้มีตรงไหนบ้างแล้วเขามีปัญหาข้อสงสัยอะไร แล้ว ต้องการความช่วยเหลืออะไรจากบริษัทนะครับ ขึ้นทะเบียนยังไง การส่งออกยังไง การตัดไม้ขุดไม้จะต้องแซะกระพี้ไม้ยังไง การ ทำยังไงจะส่งออกได้จนจบกระบวนการนะครับ เราจะดูแลของสำหรับท่านเนี่ย จนส่งออกไปขายในประเทศจีนนำเงินกลับมาให้เกษตรกรให้ได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมนะฮะแล้วก็ชมคลิปหน้านะครับ ต่อไปเราจะพาไปดูที่การปลูกไม้ฮวงหัวลี่บนคันนานะครับ ต่อไปต้นกระดาษตามคันนาเนี่ยต้นกระดาษราคาไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ฮวงหัวลี่ต้นละหมื่นเนี่ยในคันนาเนี่ยเราปลูกเป็น10ต้น100ต้นก็เป็นเงินเยอะนะฮะสำหรับเกษตรกรชาวนานะครับ ชาวนาโดยเฉพาะเลยติดตามดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณสุนทรด้วยนะครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณท่านผู้ชมที่กรุณาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ